อ่า ผมจะมาต่อ อ่า เรียงประโยคให้จบนะครับ มันเหลือสองหน้าสุดท้าย เดี๋ยววันนี้ผมอัดคลิปกับเพื่อนผมแล้วก็ผมลงให้ก่อนเลย อ่ะ เรามาทบทวนก่อนนะครับ ก็คือ อ่า เรียงประโยคอ่ะ เราสรุปจากทั้งหมดจากหัวข้อนี้เนาะ จากหน้านี้เลย เป็นคำสั้นๆว่า อ่ะ ขึ้นต้นด้วยคำนามเนาะ ตามด้วยตัวอย่าง อ่ะ ต่อมาเป็นการอธิบายเพิ่ม สี่ก็จะเป็นการลงท้ายด้วยเชิงปริมาณ อ่ะ อะไรเงี้ย โอเค มาทำต่อเลยนะครับ มันน่าจะเหลือสองหน้าสุดท้าย ก็คือหน้านี้กับหน้านี้นะครับ อ่ะ ผมมาเริ่มก่อนเลย ก็คือจากโจทย์นะครับ ข้อใดเป็นลำดับที่สี่ อ่ะ ตามเดิมนะครับ ก่อนที่เราจะทำข้อสอบ เราก็ตี ตีเส้น อ่ะ เรามาดูว่ามันหาคำลงท้ายได้ไหม เออ มัน มันหา เราต้องหาคำขึ้นต้นก่อน อ่ะ ขึ้นต้นด้วยคำนาม ตามด้วยตัวอย่าง อ่ะ แม้ว่าภาษาไทย แต่การสื่อความคิด อ่ะ เห็นไหมครับ อยู่ดีๆ ภาษาไทยนี่ก็เป็นคำนามขึ้นต้นได้ การสื่อความคิดก็เป็นคำนาม น่าจะขึ้นต้นได้ อ่ะ แต่แม้กับแต่เนี่ยขึ้นต้นไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ อยู่ดีๆก็ขึ้นต้นด้วยแม้ ขึ้นต้นด้วยแต่เลย แต่มันต้องขัดแย้งเนาะ อ่ะ โอเค แล้วเรา เราลองมาอ่านบทความก่อน อ่า ก็คือผม ผมเน้นสี่กับสองเนาะ เพราะว่าเราเห็นเป็นคำนามขึ้นต้น อ่ะ การสื่อความคิดไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนย่อมเกิดปัญหาทั้งสิ้น อ่ะ ถ้าเอาภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน อ่ะ เช่นเดียวกัน มีปัญหาอย่างกว้างขวางมาก อ่ะ ดูมัน มันแปลกๆเนาะ พอมันแปลกๆอ่ะ ผมว่าถ้าดูจากเนี่ยการสื่อความคิดอ่ะ น่าจะขึ้นต้นได้ดีกว่า ผมก็เลยเอาอันที่สี่ เพราะว่าอันนี้มันมีเช่น มันเหมือนเป็นการอธิบายเพิ่ม อ่ะ ผมเอาสี่ อ่ะ สี่ แล้วอะไรต่อ เราลองอ่านบทความใหม่นะครับ การสื่อความคิดไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนย่อมเกิดปัญหาทั้งสิ้น แม้คนไทยจะพูดภาษาไทยได้ พูดภาษาไทยหรือใช้ภาษาไทยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีปัญหาด้านการใช้ภาษา อ่ะ แต่ผมว่าเช่นเนี่ยตัวอย่างมันน่าจะต่อกันนี้ อ่ะ พอเราอ่านบทความการสื่อความคิด ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการเขียนย่อมเกิดปัญหาทั้งสิ้น ภาษาไทยก็เช่นเดียวกัน มีปัญหาอย่างกว้างขวาง อ่ะ แล้วก็ต่อมาที่แม้คนไทยจะพูดภาษาไทยหรือใช้ภาษาไทยได้ แต่เห็นไหมครับ ขัดแย้งเลย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีปัญหาในการใช้ภาษา นี่ อ่ะ อันนี้น่าจะดีที่สุด แล้วเขาถามว่าอะไรคืออันที่สี่ เราก็ตอบข้อสาม อ่า ต่อมานะครับ ข้อที่สอง เอ้ย ข้อที่สิบสอง อ่ะ เขาถามลำดับที่สอง เราก็มาขีดดักไว้เลย ดักไว้เลย อ่ะ มาอ่านหาคำขึ้นต้นก่อนเนาะ คำขึ้นต้น อ่ะ มาอ่าน ประเทศไทยนี่ได้ อยู่ดีๆ ทั้งชีวิตก็ขึ้นไม่ได้ อันก็ขึ้นไม่ได้ จนก็ขึ้นไม่ได้ โอเค เราได้คำขึ้นต้นแล้วนะครับ อ่ะ มันน่าจะเป็นคำนี้ ประเทศไทยอาจเกิดสาธารณภัยอย่างกว้าง อย่างกว้างขวางและรุนแรง อ่า ประเทศไทยเลย อ่า เกิดสา อ่ะ อะไรต่อดีครับ จนอยู่ดีๆไหม จนก่อให้เกิดความเสียหายเลยเหรอ มันก็ไม่ได้ ทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก พอคำว่าเป็นจำนวนมากเนี่ย ผมว่ามันเป็นเชิงปริมาณได้เนาะ ถ้าเราอ่านเร็วๆเนาะ พออ่านเร็วๆเนี่ย เราจะเดาว่ามันเป็นอันนี้ไว้ก่อนก็ได้ แต่เราอย่าเพิ่งตอบนะครับ ก็ถามหาอันที่สอง มันน่าจะเป็นการอธิบายเพิ่มเนาะ ประเทศไทยอาจ อาจเกิดสาธารณภัยอย่างกว้างขวางและรุนแรง อันเป็นผลเนื่องมาจากภัยทางธรรมชาติ อ่ะ จนก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและรัฐบาลเป็นจำนวนมาก อ่ะ อันนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ ก็สี่แล้วก็สอง อ่า เดี๋ยวผมสับสนนะ ประเทศไทยความรุนแรง อ่า อันเนื่องมาจากเป็นการขยายเพิ่ม อ่า จนก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก โอเคครับ เขาถามว่าข้อไหนเป็นลำดับที่สองก็คือข้อนี้ ก็คือข้อสอง อ่า โอเค ต่อมา มาดูข้อนี้ครับ คำเหมือนเดิม เขาถามว่า เขาถามข้อที่สาม อ่า อ่า เรามาอ่านหาคำนามก่อน อ่า และ อ่า ขึ้นต้นไม่ได้ เพื่อ อ่า เหมือนจะดี กำลังทหาร และ อ่ะ เพื่อตามด้วยวัตถุประสงค์เนี่ยก็ได้ ก็ได้นะครับ อ่า ใช่ไหม ถ้าเราอ่านเนาะ อ่า เรา เราลองอ่านบทความดีๆก่อนเนาะ เพราะว่าและเนี่ยขึ้นต้นไม่ได้อยู่แล้ว และขึ้นต้นไม่ได้ มันก็จะมีกำลังทหาร อ่ะ กำลังทหารพึงใช้เพื่อการรบหรือการสงคราม อ่า อันนี้ก็ดีนะครับ กำลังทหารเนี่ยขึ้นต้นได้ แต่พอมาจะเพื่อปกป้องสถาบันและพระมหากษัตริย์ มันก็ดูแบบยังไงอยู่เนาะอ่า เดี๋ยวผมดูก่อน เพราะว่า กำลังทหารน่ะมันดีใช่ไหมครับแต่การเพื่อบอกวัตถุประสงค์เนี่ย มันก็ขึ้นต้นได้นะครับตามไอ้ที่เราออกแบบกันครั้งแรกอ่ามาดู อ่า ตรงเนี้ย เพื่อบอกวัตถุประสงค์นี่ขึ้นต้นได้ อ่า แล้วมันก็จะ ผมว่ามันก็จะแมทพอดีอย่างที่อ่ะ นี่ เพื่อการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ กำลังทหารเนี่ยพึงใช้เพื่อการรบหรือการสงคราม อ่า และ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และเพื่อป้องกันไม่ให้ และเพื่อป้องกันปราบปรามไม่ให้เกิดสงครามอ่า มันมันถือว่ายากนะครับข้อนี้อ่ะ ถ้าเราเอาเพื่อขึ้นขึ้นต้นเนาะสมผมเอาสองขึ้นต้นเพื่อป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ อ่า และ อ่ามันมีต่อเนาะและ เพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และการปกครองในระบอบ อ่า ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข กำลังทหารพึงใช้เพื่อการรบหรือการสงครามและปกป้องมิให้เกิดสงครามอ่ะอันนี้จะดีกว่าเหมือนพูดเป็นเรื่องๆให้จบไปนะครับอันนี้ จะเป็นการพูดถึงพระมหากษัตริย์และก็ระบอบประชาธิปไตยที่เป็นพระมหากษัตริย์เนาะ อ่าแล้วต่อมาเราก็จะมาพูดถึง อ่ากำลังทหาร อ่าแล้วก็ มิให้เกิดสงครามเป็นอันสุดท้ายอ่ะอย่างเงี้ย เป็นการ พูดจบเป็นเรื่องเรื่องนะครับ อ่ะเป็นเรื่องเรื่อง อ่ะ โอเค ต่อมาครับข้อที่สิบสี่ ใครอยู่ลำดับที่สี่อ่ะ วันนี้ผมเออเออหน่อยเนาะ อ่ะสิ่งแรกใน ในข้อนี้เราก็เขาถามว่าข้อสี่เราก็มาติ๊กไว้อ่าแล้ว หาคำขึ้นต้นอะไรคือคำขึ้นต้นได้และขึ้นต้นได้ไหมทั้งนี้ ก็ไม่ได้ที่กำลังเป็นเห็นไหมก็ขึ้นต้นไม่ได้คือมันบังคับให้ธรรมลักษณ์เลย เออ ธรรมรักษาหรือเฮลิโคเนียเป็นดอกไม้ เขตร้อนชนิดหนึ่งอ่า อะไรดี ที่กำลังเป็นที่สนใจกันมากในวงการไม้ตัดดอก และวงการไม้ตกแต่งสวนของไทย ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากธรรมรักษ์ปลูกหรือเลี้ยงง่ายอ่ะ อันนี้น่าจะง่ายที่สุดละอ่ะ ที่คือขยายเนาะ ที่คือขยาย แล้วก็ตามด้วยหนึ่งอ่ะ ทั้งนี้คือการบวกเพิ่มอ่ะ โอเค อันนี้เนาะคำนามเราเจอคำนามก่อน โอเค อ่ะ ข้อที่สิบห้าข้อใดอยู่ลำดับที่สามอ่ะเราทำทำก่อนติ๊กก่อนอ่ะ มาอ่านก่อนนะครับว่าอะไรคือ คำนาม ปัญหา การแก้ปัญหาเช่นนี้ส่วนใหญ่ บางโรงเรียนอ่าอันนี้ข้อนี้ดีจะเห็นส่วนใหญ่กับบางมีเชิงปริมาณมาด้วยอ่ะ อ่ะ อะไรขึ้นต้นได้ส่วนใหญ่มาเลยไหมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมบางส่วนมาเลยไหม ก็ ก็ไม่น่าได้อ่ะ นี้นี่ เช่นอ่ะใจเย็นๆเนาะ ผมว่าตอนนี้ดีสุดอ่ะ ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนหรือสถานศึกษา ครูและอาจารย์ใช้วิธีแก้ คล้ายๆกัน อ่ะ อันนี้ผมเอาหนึ่งขึ้นต้นเนาะเพราะว่ามันเป็นคำนามอ่ะ การแก้ปัญหาเช่นนี้เป็นการปัสสาวะที่ไม่ยั่งยืนอ่ะ ก็ดูแปลกๆเนาะ เรามาดูส่วนใหญ่ก่อนไหมอ่ะมาดูส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็ ติดต่อผู้ปกครองหรือไม่ก็แจ้งตำรวจจับส่งสถานกักกันหรือสถานพินิจ บางโรงเรียนก็แก้ปัญหาโดยการไล่ออกหรือให้ผู้ปกครองมาลาออก ไปแล้วไปเข้าโรงเรียนใหม่ การแก้ปัญหาเช่นนี้เป็นการ ปัสสาวะให้พ้นตัวเท่านั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนอ่ะเห็นไหมครับ ถ้าเราพูดถึงส่วนใหญ่ก่อนเนาะ อ่าแล้วเราก็มาพูดส่วนย่อย อ่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ยั่งยืนเห็นไหม มันก็จะเป็นเชิงแบบ เหมือนจบอะปริมาณเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ไม่ยั่งยืนอะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยคือหลักการคือเราหาคำนามให้ได้อ่ะ แล้วเราก็มาต่อดูว่า ส่วนไหนที่มันขึ้นต้นได้ดีกว่าอะไรเงี้ยต่อต่อกันมาเนาะขึ้นต้นด้วยคำนามตามด้วยตัวอย่างเนาะแล้วก็ต่อมาก็อธิบายเพิ่มลงท้ายด้วยเชิงปริมาณอ่ะ โอเค คราวนี้ข้อที่สิบหกนะครับอันนี้จะง่าย ง่ายหมายถึงว่าเราอ่ะสามารถในห้องสอบอ่ะเราสามารถหาดูได้เลย ถ้ามันต่อกันตรงไหนเราสามารถตอบได้เลยแต่ในกพไม่มีนะครับส่วนใหญ่จะไปเจอในสนาม แถมมาให้ด้วย มาดูข้อที่สิบหกนะครับเรียงลำดับได้สมบูรณ์ที่สุดอ่ะ เรามาอ่านก่อนเนาะ โอคน อ่ะ เอายังไงดี อ่ะอ่านก่อนเนาะดอกแตงโมอ่อนรวม รวมกับผักอื่นๆนำมาแกงเลียง สองยอดแตงโมอ่อนคนมักเก็บมาต้ม กับจิ้ม <laughs> กับกะทิจิ้มกับพริกกิน ผลอ่อนเขาก็เอามาแกงส้ม ใช้เนื้อ ใช้เนื้อทั้งเมล็ดอร่อยมาก ผลแก่นั้นใช้รับประทาน อ่า เนื้อหวานเย็นชุ่มคอดีอ่ะ อันเนี้ยเรามองถึงการเกิดก่อนหลังดีกว่าไหมใครเกิดก่อนครับ ยอดก่อนไหมพอมียอดแล้วก็มีดอกแล้วก็มีผลนะผลอ่อนผลแก่ป่ะอ่ะ มียอดก่อนเนาะ ถ้ายอดถ้าเราเลือกยอด ขึ้นต้นด้วยสองมีสองข้อแล้วอ่ะ ต่อมายอดแล้วไปไหนต่อครับยอดแล้วไปดอกถูกไหมอ่ะตอบเลยครับแค่นี้ เราตอบข้อสามได้แล้วข้ออื่นเราก็ไม่ต้องคิดอ่ะ นี่เป็นเทคนิคในห้องสอบนะ ครับอ่ะโอเค ต่อมา อ่าข้อใดเรียงลำดับได้เหมาะสมอ่าเราใช้หลักการเดิมครับ อ่ะเรามาอ่านก่อนเนาะหนึ่งผู้ป่วยเป็นต้อหิน จะมีอาการตามัวสูญเสียลานตา ลานสายตาการรักษาต้อหินอาจใช้ยาหยอดตา และยารับประทาน ต้อหินเกิดจากความดันในสายตาเพิ่มสูงขึ้น จนทำลายจอประสาทตา ถ้าเป็นต้อหินชนิดรุนแรงจะปวดตา ปวดศีรษะมาก และคลื่นไส้อาเจียน ผู้ที่เป็นต้อหินบางรายอาจจำเป็นต้องรักษาด้วยการฉายแสง เลเซอร์หรือโดยการผ่าตัดอ่ะ เราจะไปยังไงดี ต้อหินไหมควรจะขึ้นก่อน อ่า อ่ะเรามาดูนะต้อหินเกิดจากอ่ะอันนี้น่าจะดี ต้อหินเกิดจาก อ่ะ ความดันในสายตาเพิ่มสูงขึ้น จนทำลายจอประสาทตาอ่ะถ้าผมขึ้นต้นด้วยสามมีข้อไหนขึ้นต้นด้วยสามได้มีแค่สองข้อนะ อ่ะต่อมาต้อหินเนี่ยมันจะมีอาการยังไง อ่ะ ผู้ป่วยต้อหินเนี่ยจะมี อาการตามัวอ่ะ สูญเสียลานสายตาเนาะ ต่อมาพอเป็นอาการแล้ว เราต้องพูดวิธีการรักษาเนาะ อ่ะลานสายตาแต่มันมีชนิดรุนแรงด้วยเห็นไหมอ่ะมันก็ส่งผลพอดีสามหนึ่งสี่ข้อนี้เท่านี้เราก็ตอบเลยครับตอบได้แหละอ่ะแต่เราก็ลองมาอ่านดูเนาะ อ่ะ โอเค คราวนี้ข้อสุดท้ายแล้วครับ ข้อที่สิบแปด อันนี้ผมลืมเนาะใส่กรรม ข้อใดเรียงลำดับ ข้อความได้เหมาะสมอ่า อ่ะมาดูดิว่าคำไหนขึ้นต้นได้เพราะขึ้นต้นได้ไหม ไม่ได้แต่ขึ้นต้นได้ไหมอ่าโอเคสามกับสี่ขึ้นต้นไม่ได้ละ สรุปแล้วมีหนึ่งกับสองขึ้นต้นได้อ่ะ มาดูก่อนว่า กำแพงทั่วไปที่ใช้ปกป้องเสียง มักเป็นกำแพง คอนกรีตสูงสิบสองฟุต ทางด่วนต้องสร้างกำแพงเพื่อป้องกันเสียงอ่าความดัน มากกว่าหกสิบเจ็ดเดซิเบลขึ้นไป เราจะสร้างอะไรก่อน ตามจริงแล้วเราควรจะสร้างทางด่วนก่อนไหมครับ อ่ะ เราควรสร้างทางด่วนก่อนกำแพงเนาะกำแพงที่กันเสียงอ่ะมันเป็นบางแค่บางช่วงเนาะอ่ะ สรุปแล้ว ข้อสองขึ้นต้นได้อ่าพอข้อสองขึ้นต้นได้ เรามาอ่านต่อครับ อ่ะมันมีสามกับหนึ่งอ่ะ สามเพราะเมื่อเสียงผ่านขึ้นไปยังยอดกำแพงมักกระทบและกระจายตัวออก เป็นเสียงดังข้ามกำแพงได้ อ่า หรือข้อหนึ่งกำแพงทั่วไปที่ใช้ป้องกัน มักเป็น กำแพงคอนกรีตสูงสิบสองเมตร อะไรดี แต่กำแพงสูงอย่างนั้น ก็กันได้เพียง สิบเดซิเบลไหม อ่า มันน่าจะเป็นสี่ลงท้ายไหมอ่า สูงขนาดนั้น ทางด่วนนะมาอ่านรอบสุดท้ายทางด่วนจะต้องสร้างกำแพงเพื่อป้องกันเสียง อ่าดังมากกว่าหกสิบเจ็ดเดซิเบลขึ้นไป เพราะเมื่อเสียงผ่านขึ้นไปยังยอดกำแพงมักกระทบและกระจายตัวออกเป็นเสียงดังข้ามกำแพงได้ กำแพงทั่วไปอ่าโอเคนะครับน่าจะเป็นสอง สาม หนึ่ง สี่นะครับ ตอบข้อสามนะครับข้อนี้ อ่าลองอ่านดูนะครับ คือเราหาคำนามให้ได้ก่อน แล้วต่อมาเราก็ใช้สูตรเราก็ตอบเลยจบ อันนี้ผมอัดคลิปเร่งด่วนนะครับผมให้เพื่อนผมที่กรุงเทพอัดให้ เพราะผมไม่ได้อัดนานแล้วผมอยากให้มันจบโอเคครับขอบคุณครับ